ข้าวโดยไม่ใช้หม้อหุงข้าว มีด้วยเหรอ แหม มีสิ มีสิ ไปดูกันเลย ปะ เอา สวัสดีค่ะ พบกับช่องไทยบ้านเฮาสำบายใจพอเพียง วันนี้พี่มิกกี้ก็จะพามาทำอะไร
หุงข้าวด้วยเตาถ่านค่ะ
<laughs> สวัสดีก่อนพี่มิกกี้ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ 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 วันนี้ก็จะมาสอนวิธีทำหุงข้าวด้วยเตาถ่านนะคะ ประหยัดค่าแก๊สนะคะ อุ๊ยแก๊สหมดทำยังไงดี
ใช่ค่ะ
แก๊สหมดทำยังไงดี เราต้องหุงข้าว เราต้องกินข้าวใช่ไหม เออ เรามีวิธีทำ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย เรามาเริ่ม แล้วก็มาเริ่มก่อไฟกันเลย อุ้ย ร้อนแล้ว ต่อมา เราก็ล้างข้าวเรียบร้อยแล้วนะ เอาข้าวเจ้านะ ใส่น้ำ ใส่น้ำประมาณนี้นะคะ ข้าวเจ้าล้างน้ำเสร็จแล้วก็ใส่น้ำใส่หม้อเลย ตอนนี้ก็ได้เอามาตั้งเตาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่รอจนกว่าน้ำจะเดือดนะคะ น้ำเดือดแล้วเราก็คน นี่ น้ำก็ใกล้จะเดือดแล้วนะ แล้วก็คนไม่ให้ข้าวมันติดกัน นี่ยังเป็นเม็ดข้าวอยู่นะคะ ตอนนี้น้ำก็เดือดปุ๊บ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 แล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้ว แล้วก็คอยคนนะคะ คน คนจนเม็ดข้าวมันนิ่มนะ ไม่ไม่นิ่มมากนะคะ เม็ดข้าวมันนิ่มนะ มันมันจะไม่นิ่มมาก มันจะอ่าแข็งนิดนึง แล้วเราค่อยมาเทน้ำออกนะคะ โคนโคน เดี๋ยวข้าวมันจะติดกันนะ ตอนนี้เราก็ต้มเสร็จแล้วนะคะ นี่แล้วก็เอาออกจากเตาแล้วนะคะ เมื่อกี้นะ แล้วก็ปิดฝา แล้วก็จะเตรียมเทน้ำข้าว น้ำข้าวออกนะคะ แล้วก็จะปิดฝานะ ปิดฝาเพื่อเทน้ำข้าวนะคะ ไม่ให้ข้าวมันออก น้ำข้าวเราก็เอาไปกินได้ด้วย น้ำข้าวอร่อยไหมคะมิกกี้
จืดจืดค่ะ
<laughs> น้ำข้าวมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ
ใช่ พี่มิกกี้มันกินหมดชามเลย
นี่ แล้วก็ได้น้ำข้าวแล้ว ข้าว แล้วก็จะเทให้หมดเลยนะ อืม พอเราเทน้ำข้าวหมดแล้วนะ จะเป็นอย่างนี้
ชิมข้าวนะคะ
เดี๋ยวเพิ่งชิมค่ะยังไม่เสร็จค่ะ นี่แล้วเราก็ปิดฝาให้แน่นๆอย่างนี้นะคะ
ให้แม่
แน่นๆอย่างนี้นะ นี่นะคะ ก็จะได้อย่างนี้นะ แล้วเราไปดูกันต่อเลย เมื่อกี้เราก่อไฟแล้วนะ คราวนี้เราก็จะใช้ถ่านอ่อนๆเอานะคะ เป็นถ่านที่ก่อไฟเมื่อกี้นะคะ แต่ไม่ต้องใส่ถ่านเพิ่มนะคะ เราก็จะใช้ถ่านอ่อนๆ ไฟอ่อนๆเอานะคะ คือถ่าน ไฟอ่อนๆนะคะ ไม่ต้องเติมไฟแล้วนะคะ จะไฟใช้ไฟประมาณนี้ จากนั้นเราก็เอาข้าวที่เราคนเมื่อกี้มาวาง วางนะคะ จากไฟอ่อนๆนะ นี่ แล้วเทน้ำออกเมื่อกี้แล้วนะ แล้วก็ปิดไว้ เราจะได้ข้าวแล้ว ระหว่างรอข้าวสุกนะคะ แล้วก็เทน้ำข้าวไว้แล้ว ไปตักน้ำข้าวให้มิกกี้กิน
แม่ขวัญ
<laughs> น้ำข้าวมีประโยชน์ยังไง
ว่าสุขภาพแข็งแรงโตเร็วค่ะ
มิกกี้กินดิ
พี่มิกกี้ขอเป่ากิน ขอเป่าก่อนกินนะคะ เพราะว่าจะแหล
เดี๋ยวทำท่ากินดิ
อืม ร้อนค่ะ
อืม แล้วน่ะน้ำข้าวมีประโยชน์นะคะ
ถ้ากินแบบว่าร้อนๆแบบว่าไม่ร้อนเลยอะแปลว่าเก่งนะคะ
อ่ะ ต่อไปเราไปดูข้าวกัน และแล้วตอนนี้เราก็ยกหม้อข้าวออกมาแล้วนะคะ ที่เราหุง มาเปิดดู เป็นไงคะ หุง หุงข้าวแบบไม่ใช้เตาแก๊ส ถ้าเตาแก๊สหมดเราใช้วิธีนี้ได้เลยค่ะ สวยไหม นี่ เป็นข้าวสวยเลยนะคะ ใครชอบแข็งๆนิดหน่อยก็จะอ่าดูเม็ดข้าวได้เลยนะ ไม่ให้เละมาก ถ้าใครชอบแต่อันนี้ชอบนิ่มๆนะคะ ก็จะออกมานิ่มนิดหนึ่งเขียนเทนเทน
นี่
เราก็มาหุงข้าว ด้วย
เตาถ่านเสร็จแล้วนะคะ
นี่นะคะ คือวิธีการประหยัดแก๊สหนึ่งอย่าง
ใช่ค่ะ
ถ้าแก๊สหมดเราก็มาหุงข้าวด้วยถ่านได้นะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน
ใช่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์
อย่าลืม
กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งจิกด้วยนะคะ
ตรงนี้เลยนะคะ ดิ้ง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 บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บมาเจอกันอีกนะคะ